ทำตามแผนที่ท่านได้วางไว้นะคะ หลังจากที่ได้มีการเซ็นตกลงข้อสัญญา กับประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้นะคะ มาจากหมู่เกาะแปซิฟิกทั้งหมด เก้า ประเทศนะคะ ก็จะมีประเทศที่ หนึ่ง ประเทศฟิจิ สอง ประเทศคิริบาตินะคะ คลิปต่อๆไปจูนก็จะมาวิเคราะห์อีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอัปเดตนะคะถึงผลการเลือกตั้งนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง ALP in Our Journey ค่ะ และจูนก็ขอทักทายนะคะ พี่ๆจากสปปลาวด้วย สบายดีที่ได้ติดตามรับชมช่องของจูนอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะจูนก็ยังคงติดตามแล้วก็อัปเดตวีซ่าเกษตรกรรมนะคะ เพื่อให้พี่ๆคนไทยนะคะ แล้วก็พี่ๆสปปลาวได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องนะ ก็คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่แบบน่าสนใจมากๆในประเทศออสเตรเลียตอนนี้นั่นก็คือการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอง ก็ไม่เกิน สอง อาทิตย์นี้ค่ะ คนออสเตรเลียก็จะได้รู้แล้วว่าใครนะคะพรรคไหนจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่สิ่งที่น่าสนใจนะทุกคนอยู่ที่ว่า ถ้านายกคนต่อไปนะคะ ไม่ได้เป็นฝั่งรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย แต่เป็นพรรคอื่นๆนะคะ หรือพรรคฝ่ายค้านที่ได้ขึ้นมาเป็นนายกคนใหม่ แล้ววีซ่าเกษตรกรรมตัวนี้ยังจะมีอยู่ไหม กดติดตามช่องของจูนไว้ก่อนเลยนะคะ จูนก็จะได้มีกำลังใจนะคะนำข้อมูลสาระดีๆนะคะ มาแชร์แบ่งปันให้กับพี่ๆทุกคนนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ จูนก็จะขอแชร์ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียสักเล็กน้อยนะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระราชินีอลิซาเบธที่สอง เป็นพระราชินีเป็นพระประมุข และมีการจัดการบริหารประเทศโดยนายกรัฐมนตรีนะคะ นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของประเทศออสเตรเลียเนี่ยคือนายสกอตต์มอริสันนะคะ พี่ๆทราบไหมคะว่าเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลียเนี่ยคือแคนเบรา แคนเบราก็จะมีทำเนียบรัฐบาลนะคะตั้งอยู่ที่นั่น ก็ถือเป็นใจกลางการบริหารประเทศก็มีพี่ๆหลายท่านนะคะ ได้ส่งคำถามเข้ามาทางเพจ Facebook Uno on Tour Australia นะคะ ก็ส่งมาถามเกี่ยวกับว่าถ้านายกคนต่อไปเนี่ยไม่ใช่ฝั่งรัฐบาลปัจจุบันแต่เป็นพรรคอื่นขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้ววีซ่าเกษตรกรรมตัวนี้ล่ะ จะยังคงมีต่อไหม หรือจะยกเลิกไปเลยค่ะวันนี้นะคะ จูนก็จะมาพูดในแบบกลางๆนะคะ แล้วก็จะเจาะแค่เฉพาะนโยบายวีซ่าเกษตรกรรมตัวนี้เท่านั้นนะคะ จูนอยากให้พี่ๆทุกคนนะคะ ได้วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันกับจูน แล้วก็สามารถแสดงความเห็นกันได้นะคะ ในคอมเมนต์นี้เลย แต่ก็ขอรบกวนนะคะ พี่ๆทุกคนแสดงความเห็นด้วยความเป็นมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ ฝั่งรัฐบาลนะคะ ปัจจุบันเนี่ยนะคะ เป็นพรรครัฐบาล ก็แน่นอนค่ะว่าเขาก็ได้มาหลายสมัยได้เป็นนายกรัฐมนตรีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วหัวหน้าพรรคก็คือนายสกอตต์มอริสัน นายสกอตต์มอริสันนะคะก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนละค่ะว่าพรรครัฐบาลปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ที่กำลังทำข้อตกลงในเกี่ยวกับวีซ่าเกษตรกรรมตัวนี้ จูนมองว่าถ้าท่านได้รับคะแนนเสียงนะคะข้างมากนะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ยก็แน่นอนละค่ะว่าวีซ่าเกษตรกรรมก็จะทำตามแผนที่ท่านได้วางไว้นะคะหลังจากที่ได้มีการเซ็นตกลงข้อสัญญา กับประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้นะคะอันนี้จูนไม่ไม่กังวลหรือไม่น่าเป็นห่วงอะไรเลยนะคะจูนมองว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จผลตามที่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าจะนำแรงงานเนี่ยเข้ามาภายในต้นปีหน้านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แต่ประเด็นนะคะทุกคนมันอยู่ตรงที่นโยบายของพรรคฝ่ายค้านนะคือพรรคนี้เขาก็จะเป็นพรรคที่มีการโต้แย้งโต้เถียงกับพรรครัฐบาลพรรค Liberal มาตลอดนะคะ พรรคนี้นะคะก็มีชื่อว่าพรรค Labor Party เป็นพรรค แรงงานนะคะ นำทีมโดยนายแอนโทนี อัลบานิสนะคะก็คือท่านนี้นะคะท่านก็ได้มีการแถลงนโยบายนะไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับวีซ่าเกษตรกรรม ท่านอยากที่จะมุ่งเน้นให้คนในประเทศเนี่ยมีอาชีพก่อน แล้วแทนที่ท่านเนี่ยจะไป ทำวีซ่าตัวใหม่ขึ้นมาเกี่ยวกับด้านการเกษตรเพื่อมาช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนเนี่ยท่านก็อยากที่จะใช้วีซ่าตัวเก่าที่มีอยู่แล้วนะคะ จูนต้องขออธิบายอย่างนี้ค่ะว่า ไอ้วีซ่าเกษตรกรรมเนี่ยนะคะ agriculture visa เรายังไม่เคยมีมานะคะ แต่วีซ่าที่เป็น temporary work ที่มาทำงานในฟาร์มเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีการอนุญาตให้เดินทาง เข้ามาทำงานในวีซ่าตัวนี้แล้วนะคะ แต่จะเป็นการมุ่งเน้นแรงงานที่มาจากหมู่เกาะแปซิฟิกนะคะ โครงการนี้มีชื่อว่า Pacific Australian Labour Mobility หรือมีชื่อย่อว่า PALM นะคะ ไอ้เจ้าวีซ่า PALM ตัวนี้นะคะ เป็นวีซ่าที่นำแรงงานนะคะ มาจากหมู่เกาะแปซิฟิกทั้งหมด เก้า ประเทศนะคะ ก็จะมีประเทศที่ หนึ่ง ประเทศฟิจิ สอง ประเทศคิริบาติ สาม ประเทศนารู สี่ ประเทศปาปัวนิวกินี ห้า ประเทศซามัว หก ประเทศโซโลมอนไอส์แลนด์ เจ็ด ประเทศติมอร์เลสเต แปด นะคะ ประเทศตองกา และประเทศสุดท้ายวานูอาตูนะคะ ทั้ง เก้า ประเทศนี้เนี่ย ก็ได้รับสิทธิ์นะคะในโครงการนี้เนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่ด้วยอะไรหลายอย่างเมื่อปีที่แล้วมีการล็อกดาวน์มีสถานการณ์โควิด แรงงานเนี่ยก็ได้เข้ามาแค่บางส่วนเท่านั้น ก็ยังไม่เพียงพอที่จะไปช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าของฟาร์มนะคะในด้านเกษตรกรรม อุตสาหกรรม หรือประมงเชิงพาณิชย์ต่างๆ ที่เขาต้องการนะคะ นอกจากนี้นะคะ นายอัลบานิสเนี่ยหัวหน้าพรรคแรงงานก็ยังแถลงต่อนะคะว่าเขาอยากจะมุ่งเน้นแรงงานจากหมู่เกาะแปซิฟิกนะคะ เขาก็จะช่วยเหลือค่าเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศออสเตรเลียพร้อมทั้งจะอนุญาตให้แรงงานกลุ่มนี้นำผู้ติดตามเข้ามาได้ ผู้ติดตามในที่นี้นะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยนะคะ เป็นครอบครัว รวมถึงจะสนับสนุนในการที่จะยื่นขอเป็น permanent resident นะคะ หรือเป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลียต่อไปวันข้างหน้าด้วยนะคะ หลังจากที่พรรคแรงงานได้แถลงนโยบายต่างๆ เกี่ยวกับวีซ่าเกษตรกรรมนะคะ ตัวนี้ออกไป โดยที่ท่านก็ไม่ได้ชี้แจงเลยว่าท่านจะมีแผนการหรือว่าวางแผนอย่างไรต่อไป ถ้าท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะคะ ท่านก็ยังไม่ได้พูดถึงในส่วนวีซ่าเกษตรกรรมตัวนี้เลย สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็ได้ทำข่าวต่างๆมากมายนะเกี่ยวกับพรรคแรงงานรวมถึงสื่อช่องต่างๆก็ได้มีการเข้าไปสอบถามเจ้าของฟาร์ม และนายกสหพันธ์เกษตรกรแห่งชาติของประเทศออสเตรเลียด้วยว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายของพรรคแรงงานเกี่ยวกับวีซ่าเกษตรกรรมที่จะนำแรงงานจากภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาทำงานนี้ ที่ท่านยังไม่ได้พูดถึงอะไรเลย ยังไม่ได้เจาะลึกหรือยังไม่ได้มีแผนการไว้รองรับในส่วนนี้เลยนะคะ ชาวชาวสวนเจ้าของฟาร์มนะคะก็ได้แสดงความเห็นว่าคือเขาเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมาตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดโควิดด้วยซ้ำแล้วเขาก็ได้มีการดำเนินการร่วมกับภาครัฐมาตลอดในการที่จะขอนะคะให้มีวีซ่าเกษตรกรรมตัวนี้ขึ้นมาเขาเนี่ยรู้สึกผิดหวังมากๆนะคะกับนโยบายอันนี้ที่ที่ไม่มีการวางแผนไว้สำหรับทางด้านนายกสหพันธ์เกษตรกรแห่งชาตินะคะท่านก็ได้พูดเสริมขึ้นมานะคะว่าใจท่านเนี่ยอยากจะให้พรรคแรงงานนะคะได้มีการวางแผนหรือมีแผนสำรองนะคะถ้าวันหนึ่งท่านได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศออสเตรเลียเราจะได้รู้ว่าเราควรจะดำเนินการอย่างไรต่อไปเพราะตอนนี้เนี่ยชาวสวนชาวไร่เนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนทางด้านขาดแคลนแรงงานอย่างมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะอาชีพเกษตรกรนะคะก็เป็นเหมือนสันหลังของประเทศที่ผลิตอาหารนะคะเพื่อเลี้ยงปากท้องของคนในประเทศและเป็นอีกหนึ่งผลผลิตผลกำไรรายได้ของประเทศนะคะในการส่งออกผลไม้ส่งออกเนื้อสัตว์ต่างๆด้วยนะคะก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะคะได้ส่งข้อความนะคะมาทางเพจ Facebook Uno on Tour Australia ของจูนนะคะได้ถามจูนมีความเห็นอย่างไรในส่วนตรงนี้จูนเนี่ยก็มองว่าวีซ่าเกษตรกรรมตัวนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วทุกคนทุกภาคส่วนทุกประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศออสเตรเลียเองหรือประเทศคู่ค้านะคะเรา win-win ทั้งสองฝ่ายนะคะประเทศออสเตรเลียก็จะได้มีแรงงานเข้ามาช่วยขับเคลื่อนธุรกิจนะคะทางด้านเกษตรกรรมอุตสาหกรรมต่อไปนะทางด้านแรงงานที่เข้ามาจากภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสทำงานในต่างประเทศนะคะมีลู่ทางมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้เลี้ยงดูครอบครัวรวมถึงโอกาสนะคะที่จะยื่นขอเป็น permanent resident รวมถึงขอเป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลียต่อๆไปนะคะ ถ้าความสามารถและทักษะของแรงงานกลุ่มนี้เนี่ยตรงตามข้อตกลงของวีซ่านั้นๆนะคะ skill visa หรือวีซ่าเกษตรกรรมต่างๆนะคะ ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จูนก็ยังไม่อยากให้พี่ๆทุกคนเป็นกังวลในส่วนนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทราบผลการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีของประเทศออสเตรเลียแน่นอนนะคะ ยังไม่ได้มีการลงคะแนนเสียงนะคะ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ เราทุกคนก็จะได้ทราบนะคะว่าใครจะได้เป็นนายกคนต่อไปนะคะของประเทศออสเตรเลีย จะเป็นพรรค Liberal พรรครัฐบาล หรือจะเป็นพรรค Labor นะคะพรรคแรงงานนะคะ เราก็ต้องมาคอยลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ จูนขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ทุกคนนะคะที่ติดตามวีซ่าตัวนี้อยู่ คลิปต่อๆไป จูนก็จะมาวิเคราะห์อีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอัปเดตนะคะถึงผลการเลือกตั้งนะคะ ความคืบหน้าต่างๆ อยากให้พี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้จูนด้วยนะคะ กดติดตามช่อง A L P in Aus Journey นะคะ รวมถึงสามารถเข้ามาพูดคุยกับจูนได้ในเพจ Facebook Uno on Tour Australia ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ส่งเข้ามาให้จูนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ